บรรยากาศครับบรรยากาศ
เพราะว่ากูว่าเขาเจ้าสนใจอยากสูบแบบใดนะ
ปลาหมึก
ร้านใหญ่มาก ร้านส้มตำ ลองและ ส้มตำยำทะเลดอง
จะกินไหมแม่จะอยากกินตำอะไรไหมน้องชอบกินส้มตำอะไรตำป่าเนี่ยอร่อยนะ
นี่ไหนไม่ได้ตลกไปบ้าน
ยิงเอาอะไรลูกหน่อย
กับว่าตลกไปบ้าน
มา
มาแม่พี่ไทยให้ ขอมาแบบดังๆเด้ออยากให้แปดขึ้นมาขึ้นเด้อ เมื่อหลายหลอบแฮงสิบอกเออแล้วพ่อเอกก็ออกมา
ไปเอกมาหรอ
เป็นทำไมแปดบอกแม่เป็น
เมื่อนั้นคุยก็พระเอกอยู่ มือไปส่งกัน มามาเข้ามาเลย
โอ้ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
วันนี้ ไอ้บ่มีเงินพอมีเงิน
ตอนนี้พวกนี้ติด อะไรหลายท่าเด้อ
สิเบิ่งคลิปเราอยู่
ไม่หุ่มก็เป็นเพชร
ขอบคุณนะคุณหมอนหญิง
แต่เป็นท้ายหนาเวทีนะมัน
เดี๋ยวนะเจอกันใหม่ หน้าห้าน
วันนี้ได้พ่อคิตตี้นะครับ มาถือของ ฝากอย่าลืมนะครับ ไปติดตามช่องเรานำในเด้อ
บ่ค่อยจะว่าจะอ่านครับ
ไปเบิ่ง ช่องพอเราเนี่ย ผมเบิ่งตลอดเด้เวลาลง
ขอบคุณครับผม ก็มีเวลาไว้ด้วย
เออ ลงไปโหลด สนุกสนานเบิ่งกันไปเว้าพ่อได้หัวมวน ก็มา
ใช่บ่
ไปอะไรย่างอ้อมย่างอ้อมงาน กิจกรรมของ น้องสาวคือเดินรอบรอบงานนะครับ กิจกรรมเพิ่นคือย่างออกงาน
มาขอออดิชั่นก็มาโจค่ะแต่ว่าเอาเดียว
แบ่งร้อยเอามาใส่ก่อน
ของนั่ง
ซื้อกระดูกก่อน
แม่น
ซื้อน้ำเนี่ย ตัวละ5 บาท
พ่อขอกินอันนี้หน่อย เอ้า พื้นที่จัดข้อมูลเต็ม
เอาแล้ว
ถือตังโดน
เอาแล้ว เป็นตาเพชรแต่
ลบจังเดมันกับพี่จะลูกอุ๋งอิ๋งกับคลิปอุ๋งอิ๋งอ่ะ อันนี้ก็บ่กล้าลบ
ท่านได้ซื้ออยู่
เอา20 บาท
7 171 717 117
อะไรที่เล่นตี
กินจะได้ลูกเวลา
คนเริ่มหลายแล้วครับบรรยากาศมื้อนี้
ลองมาดูมาเลือกกันก่อนได้เลยจ้า และตามเสียงประชาสัมพันธ์มาด้านนี้ได้เลยนะคะ สั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะแวะมาดูผลิตภัณฑ์ซักผ้าปรับผ้าด้วยไทยไลน์ของเราค่ะวันนี้มาบริการ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ